ก็มีเด้อข้าวก่ำ ข้าวก่ำข้อยก็มีอยู่เด้อ นี่ สวยไหม สวยงามไหม สวยงามบ่ ข้าวกร่ำก่ำข้าว โอ้ นี่ ข้าวกร่ำข้อยเด้อนี่ ข้าวดำข้าวดำบ่แม่นข้าวแดงข้าวดำ มาบัดนี้ คั่วพริก ทำได้เป็นบัดนี้ วันนี้จะเมนู เมนูซุปเห็ดตะไคร้เด้อ นี่ค่ะเห็ดตะไคร้ เราย่างอัดฟรีซไว้แล้ว อืม เราย่างย่าง คั่วก่อน คั่วพริกก่อน เมนูเมนู เมนูซุปเห็ดเด้อมื้อนี้ ซุปเห็ดไข่ เห็ดถ่านเด้อมื้อนี้เห็ดถ่าน เตาถ่านเตาถ่าน ไม่ทำแก๊ส บ่เฮ็ดแก๊สเด้อมื้อนี้ ยิ่งคั่วใส่ข่าเด้อยิ่งหอมเลย อันนี้ย่างไม่จำเป็นต้องใส่ตะแกรง ใส่กระทะย่างไปเลย นี่ ย่างเห็ดหอมๆ เห็ดไข่เด้อเห็ดไข่ ลวกไว้แล้ว แต่ว่าเราเอามา ไม่ย่างบ่ย่างตะแกรง เดี๋ยวน้ำมันโดน โดนไฟดับ นี่จ้ะ นี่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  ย่างแบบง่ายๆ หอมเถอะวะ หอมเด้อเห็ดไข่ ข้อยบ่ย่างข้อยมีตะแกรงข้อย บ่ย่างข้อยมัก ทำอย่างนี้ดีกว่า ย่างปูย่างปลาก็ย่างในกระทะแบบนี้ก็ได้ ไม่ต้องไปอะไรมากมายกับตะแกรงเนาะ ตะแกรงมันติด โอ้หอมแต่ว่า หอมมากๆ น้ำมันออกเด้อ แต่มันบ่แห้งเด้ มันน้ำมันบ่ น้ำมันออก ซื้อท่อมาใส่บ่ ดังแรงปานนี้ ท่อรถ กันเขาจับก็ว่าเขาอีก เจ้าของเฮ็ดเสียงท่อดัง เอาไปนอกเมนูแล้วบัดนี้ <laughs> ไปนอกเมนูซะละ นี่คือเมนู ย่างเห็ดไข่ นี่ อันนี้ยังไม่ได้ตำนะ ย่างเสร็จแล้ว รอ รอก่อน ให้ทำให้เสร็จ อ่ะ ตำแจ่ว ตำแจ่ว ซุปเห็ด ซุปเห็ด ซุป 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 ตำเสร็จ ข้าวเหนียวตรุย ข้าวเหนียวตรุย ซุปเห็ดไข่ ซุปเห็ดไข่ ซุปเห็ดไข่นะคะ มาเด้อ กินนำกันบัดนี้ ซุปเห็ดตะไคร้ใส่พริกสด ซื้อมาอัดฟิตไว้เนาะ ใครอยากกิน ฤดูกาล ฤดูกาล แต่มันเบิดแล้วล่ะ อันนี้เราซื้อมาอัดฟิตไว้ อือหือ เอามะเขือเขียต้มใส่น้ำลูกหนึ่ง มะเขือต้ม นี่ เห็นไหม ซุป ต่อ อันนี้กินคนเดียวได้ไหม เขากินบ่เป็น กินอย่างหนึ่ง สามคนกินคนละอย่าง สาม ใส่น้ำปลาร้าลงไป นี่ เพิ่มความแซ่บ บ่ต้องไปถามใส่ สูตรไผสูตรมัน สูตรใครสูตรมัน สูตรฉันเอง โอ้ต้นหอมก็บ่ได้ซอยเนาะ ข้าวเหนียวตุ๋ยข้าวเหนียวก่ำ ข้าวเหนียวก่ำเด้อบัดทีนี้ อือ ชื่อ เห็ดแห้งๆเด้อ ทำแห้งๆ อืมเดี๋ยวเอาต้นหอมมาใส่ นี่จ้ะ เสร็จแล้ว ซุปเห็ดไข่ซุปเห็ดตะไคร้ ใส่มะเขือด้วยเด้อ นี่ไง ค่อยชอบมาก เมนูเมนูเมนูมักไผมักมันเนาะ นี่เกิด ลวกผักดอกแคเนี่ย ผักสดผักไม่สดผักลวกนี่ เมนูไผมัน ชอบใครชอบมัน อันนี้ซุปเห็ดไข่เนี่ย อันนี้อันนี้ พริก น้ำพริกหมู สูตรกันเอง สูตรใครสูตรมันเนาะ อืม เดี๋ยวจะไปเอาต้นหอมต้นหอมยังไม่ใส่